All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกมใหม่ เกมนี้มีชื่อว่า 3D กันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้ออกตัวมาแล้วนะครับ เมื่อช่วงปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ เกมนี้ผมเล่นมานานแล้วนะครับ เขามีการอัปเดตนู่นนี่หมดเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้ออกคลิปนานๆมาก ก็เลยลบวิดีโอไปก่อนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะครับ ไม่รอช้า มีปืนอะไรหมดเลยนะ นี่ผมได้ซื้อปืนไปหมดแล้ว แล้วก็ซื้อไปหมดแล้ว แล้วก็ผมก็ข้ามมาถึงนี่ ถึงนี่ นี่ครับ เป็นปืนที่แรงที่สุดในโลกนะครับ ก็คือปืนเป็นลายสีดำ สีส้มนะครับ โอเค เราข้ามไป ผมได้ซื้อปืนถึงนี่ ถึงนี่ แล้วก็ส่วนอันนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ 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 อันนี้หมดเลยอ่ะ คือแพงหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องลด ผมก็ต้องซื้อปืนนี้นะครับ แล้วก็ดาบ เอ้ย แล้วก็ดาบกับมีดนะครับ ก็ผมได้ซื้อถึงนี่ ถึงนี่ต่อไปผมจะซื้อถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ผมจะ นี่ครับ ผมซื้อปืนนี่ ผมก็ข้ามปืนนี้มานะครับ ปืนที่แรงที่สุดนะครับ คืออันนี้แล้ว ต่อไป sniper นะครับ ผมมาถึงนี่ นี่ นี่ แล้วก็ข้ามมาถึงนี่ แล้วถึงนี่นะครับ โอเค นี่ปืนที่แรงที่สุด sniper แต่ส่วนบาซูก้านะครับ ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อ่ะ ก็เลยต้องมีการอัปเดตบาซูก้าให้มันเป็นแบบ RPG นู่นนี่นั่น ให้มันอัปเกรดมาให้หมดก่อน โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราเริ่มไปเล่น map นู้นเลยนะครับ อ่ะ ไปเล่น map นี้ก่อนเลยนะครับ โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ย แพ้อากาศช่วงนี้ โอ้ยโอ้ยเอ้ย เดี๋ยว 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 ไงวะ โอ้ย ค้างค้าง เรียบร้อย เก็บเงิน ตัวแตกเลย ตัวแตก อ้าวตาย โดนพวกนั้นยิง เราต้องปาระเบิดมันแล้ว เอาโดนยิง ตายหลายรอบเลยเรา เรียบร้อย sniper headshot มาเลยมาเลยมาเลย ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปเลยนะครับ เอ้ยเราต้องยิงมัน เอา ตอนนี้พี่ก็ตายหลายรอบแล้ว headshot เอาเอ้ย ตายหลายรอบแล้วเรา มาเลยมาเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มาดิมาดิ headshot เรียบร้อยนะครับทุกคนเก็บลูกกระสุนก่อนโอเคแล้วเราต้องใช้ปืนสั้นแล้ว ใช้ดาบไหมใช้มีดไหม เรียบ เฮ้ยเอ้ยอู้ตกใจเลย ซาตานนี่หว่าซาตานที่ดี ใครวะใครวะ อยากลองดูไหม เรียบร้อยโดน sniper ยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนยิง ผมไม่รอดแล้ว อ้าว <laughs> โดนยิง โอเคครับทุกคน มานี่มานี่มานี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบแล้ว โอ้ ผมว่าเริ่มวุ่นวายแล้วเริ่มมี เริ่มจะตายแล้วโอ้ย โอ้ จะไปเก็บฮิวเลือดซะหน่อยมานี่มานี่ เรียบร้อยตัวแตก วันนี้ปืนแรงสุดแล้ว ไม่มากันใช่ไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ย จะเก๋าเหรอฮะ โอเค เรียบเรียบ เฮ้ย เหลืออีก7 นาที 6 นาที โอ้ย หมดเวลาแล้ว โอเคทุกคน เงินอยู่ที่ได้คะแนนนะ เอาเรียบ เก็บ โอเค เรียบร้อย เรียบ เรียบให้เรียบร้อย เฮ้ย อย่ามา อย่า <coughs> เฮ้ย ไอ มาเร็ว มาเร็ว ต้องใช้ปืนกลแล้ว ไม่ต้องใช้ปืนสั้น เราต้องรีบไปก่อน มานี่ มานี่ ยอม เริ่มวุ่นวายแล้ว โอ้ย เลือดลด โอ้ย โอ้ย ไม่นะ มานี่เร็ว มานี่ ตายเรียบ โอ้ย ตายอีกแล้ว มาเร็ว ผมต้องการที่จะ โอ้ ฆ่าผมตายเลย โอ้ โดนยิง โดนละ โดนละ Headshot โอ้ยใครยิงวะ โดดเวลาแล้ว เร็ว หมดเวลา โอเค โอ้โหหลายอย่าง ได้เงินอยู่ที่3เหรียญแล้วก็ speed เพิ่ม15แล้วได้กุญแจ โอ้โหโอเค ขอบใจ Perfect สุดยอด ไปเล่นเลย อุ้ยทีเดียวเลย มานี่มานี่ อยากเก่ามีเรื่องใช่ไหม ผมจะขึ้นมาเลย ผมเดี๋ยวใครวะ เดี๋ยว โอ้ย ได้อยากมีเรื่องใช่ไหมครับ ผมจะได้ขึ้นไปยิงคุณครับ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ เอ้ย ใครยิงวะ โอ้โห เรียบร้อยเลย ตาย เร็ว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  โอ้โห ตายหลายรอบแล้วเดี๋ยวเรา มานี่คุณจะไปไหน มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ เอาตาย เก็บ เก็บ เก็บให้หมด โอเค แสดงว่าเรียบแล้วอะตายเรียบแล้วอะ โหใครปาอะไรมา เอ้าเฮ้ยสเลเดอร์มาตายแทน เห็นศพเต็มตา มานี่ มานี่ เฮ้ย มานี่ มานี่ นี่ มานี่ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว เฮ้ย นานแล้ว รีบจะจบคลิปสักที โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ้โห เริ่มวุ่นวายแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม